สุดยอดนักปิดการขายที่คุณต้องรู้ การขายนะครับก็เป็นทักษะนะครับที่สามารถสร้างตัวได้นั่นเองนะครับ เพราะสามารถต่อยอดได้นั่นเองนะครับ นักธุรกิจต่างๆนะครับ เขาก็เรียนรู้นะครับ เริ่มต้นชีวิตจากการเป็นนักขายนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับแอนโทนีโรบินนะครับ เป็นเจ้าพ่อนะครับสัมมนานะครับ เขาก็ยังเริ่มต้นชีวิตจากการเป็นนักการขาย โดยการเริ่มต้นจากการขายเทปความรู้นะครับ เทปชุดความรู้ของจิมโรนนั่นเองนะครับ แม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตเขาก็เคยขายลูกกอล์ฟมือสองมาก่อน ส่วนผู้พันเซนเดอร์นะครับ เขาก็เคยขายสูทไก่ KFC นั่นเองนะครับ แม้แต่นักธุรกิจใหญ่ๆหลายๆคนนะครับ เขาก็เริ่มต้นจากการเป็นนักการขายเหมือนกันนะครับ ถึงเขาจะสร้างโรงงานนะครับอันใหญ่โตทั่วโลกนะครับ แต่เขาน่ะก็ยังให้ลูกเขาน่ะเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นนักขายเช่นกันนะครับ เพราะจะได้เรียนรู้นะครับ จะได้เข้าใจกับลูกค้านั่นเองนะครับ จะได้มีความอดทนนะครับ และมีทักษะนะครับในจิตวิทยาในการสื่อสารนะครับ ให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเทคนิคเหล่านี้นะครับของบุคคลสำคัญที่กล่าวมานี้นะครับ คุณก็จะสามารถปิดยอดการขายได้แบบไม่รู้จบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆแบบนี้ก็ให้กดติดตามที่เพจผมโปรเชษสอนภาษาอังกฤษผลิตเงิน ผมจะส่งคลิปดีๆอย่างนี้ ส่งเข้ามือถือคุณทุกวันครับ